สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งในรายวิชาเสริมทักษะภาษาไทยกับครูวินะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้นะคะในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะอ่านักเรียนได้เรียนกันไปแล้ว ในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะอ่าคุณครูก็จะมาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีบทกลอนนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกท่องด้วยนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็มาเรียนในมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะอ่ะ มาดูกันค่ะว่ามาตราตัวสะกดนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้คือตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะคะเอาให้นักเรียนลองบอกคุณครูมาสิคะว่ามีตัวอะไรบ้างอ่าตัวแรกเลยก็คือตัวกอไก่นะคะ ขอไข่ คอควาย และตัวคอระฆังนะคะ สี่ตัวนี้นะคะเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กกนะคะ อ่ะต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็มีบทกลอนนะคะมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยนะคะบอกนะคะคำที่เป็นมาตราแม่กกนะคะอ่ะคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะว่า ซื้อเผือกอย่าเลือกมากคำว่าซื้อเผือกอย่าเลือกมากนะคะ ในบรรทัดนี้นะคะที่คุณครูวงกลมอยู่นะคะ มีคำว่าอะไรที่ อยู่ในมาตราแม่กกบ้างนะคะอ่ะคำว่าซื้อนะคะ ตัวสุดท้ายของคำว่าซื้อก็คือพยัญชนะตัวอะไรคะออ่างออ่างอยู่ในมาตราแม่กกไหมคะ อ่าไม่มีนะคะไม่ใช่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ อ่ะทีนี้มาดูคำที่สอง คำว่าเผือก คำสุดท้ายตัวพยัญชนะสุดท้ายของคำว่าเผือกคือตัวอะไรคะอ่าเป็นตัวกอไก่ เพราะฉะนั้นตัวกอไก่อยู่ในมาตราแม่กกไหมคะ อ่าถูกต้องนะคะกอไก่อยู่ในมาตราแม่ กกนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าเผือกนะคะ อ่าต่อไปคำว่ายา มีพยัญชนะไหมคะด้านหลังคำว่ายามีไหมคะอ่าไม่มีนะคะต่อไปคำว่าเลือก คำว่าเลือกนะคะ อยู่ในมาตราแม่กกนะคะคำว่ามากอยู่ในมาตราแม่กกนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านบทกลอนให้ฟังนะคะ ซื้อเผือกอย่าเลือกมาก น้ำแห้งผากอย่าปลูกผัก หลังเพลเณรนั่งพัก เด็กนั่งตัก มักเย้าหยอก ยามยากอยากปลาหมึก คนตกตึก ไม่ดึกดอก นานวันผมมันงอก เขาใช้ศอก กับข้าศึก อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คุณครูนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนบทร้อยกรองมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ บทร้อยกรองก็คือบทที่คุณครูอ่านให้นักเรียนฟังเมื่อกี้นะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ คำที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ อ่ะ ดูดังตัวอย่างนะคะ อ่ะ คุณครูก็เขียนคำว่าซื้อเผือกอย่าเลือกมากมานะคะ เมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าคำไหนที่อยู่ในมาตราแม่กกบ้างนะคะ อ่า อ่า คำว่าเผือกอยู่ในมาตราแม่กกก็ขีดด้วยดินสอนะคะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าเลือกนะคะ และคำสุดท้ายของบรรทัดนี้ก็คือคำว่ามากนะคะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใน บทกลอนนะคะ บรรทัดนี้ก็คือมีอยู่สามคำที่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ก็คือคำว่าเผือก คำว่าเลือก และก็คำว่ามากนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ น้ำแห้งผากอย่าปลูกผัก เออ นักเรียนคิดว่าคำไหนคะที่อยู่ในมาตราแม่กก เออ คำว่าผากนะคะ ผออาผา ผากอผากนะคะ คำว่าปลูกนะคะ และคำว่า ผักนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำนะคะ บทร้อยกรองนี้นะคะ ไปเขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะ และก็แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ